พ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นมีบุญผู้เพิ่นมีวาสนาบารมีในอรรถในธรรมในวินัยคำสอนของพระตถาคตนี่ เรียกว่าเป็นผู้มีบุญวาสนาในพระพุทธศาสนา มันเป็นบุญญาลาภของเฮาเด้ได้เกิดมาร่างกายสมบูรณ์ บ่พิกลบ่พิการ บ่ขากุดขาด้วนบ่แขนขาดบ่หูหนวกตาบอด มันเป็นบุญญาลาภของเฮาแล้ว ที่นี่มันเป็นบุญญาลาภของเฮาอันที่สอง ได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนา เกิดมาอยู่พบอยู่พระพุทธศาสนาสู่ขู่สู่คนอยู่แม่นบ่เกิดมากับพ่อพระ พ่อพระศาสนาพ่อพระเทศพระสอนพ่อสวดมนต์พ่อวัด พ่อว่า บัดที่นี่มันสิเป็นบุญญาลาภของเฮาอันที่สามเด้ที่เฮาได้เข้าใกล้พระศาสนา ได้เข้าใกล้พระผู้เพิ่นปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ได้เข้าใกล้พระผู้เพิ่นเทศเพิ่นสอน บัดนี้มันสิเป็นบุญญาลาภของเฮาอันที่สี่บัด ถ้าเฮาได้เอามาประพฤติได้เอามาปฏิบัติแม่นบ่เอา ถ้าเฮาได้ยินได้ฟังแล้ว มันบ่ต่างกันดอก นำเฮาไปพ้อข้าวแต่เฮาบ่พากันกินแม่นบ่ ไปพ้อนาแต่บ่พากันเฮ็ดไปพ้อที่แต่บ่พากันสร้างบ้าน ไป และขออุทิศส่วนกุศลนี้ ไปยังคุณบิดามารดา